ก็มีการเปลี่ยนแผนนิดหน่อยนะครับ เออสวิตช์กลมเนี่ยมันมีสามขานะ เวลามันตัดไฟมันจะตัด เราจะต้องเลือกเอาว่าจะตัดลายหรือว่าตัด neutral นะครับ เวลาเราตัดลายเนี่ย แล้วนิว neutral มันยังเชื่อมขนานต่อกันอยู่เนี่ย ถ้าเกิดว่าเราไปพ่วงกับกับเปหรือกับอ่าตัวอื่นเขาก็เสียบปลั๊กคาอยู่เนี่ย ไฟมันจะรั่วเข้ามาในหม้อแปลงครับ แล้วทำให้อ่าอุปกรณ์ข้างในเนี่ยเกิดการแช่ไฟทำให้เสียหายนะครับ ก็เลยอ่าให้ลุงมาเจาะเจาะใส่ของใครของมัน อันนี้เอาเป็นสี่ขานะ เอาเหมือนกับแอมทั่วไป อ่ะลุงลองใส่ดู อ่าเดี๋ยวเอาอันนี้เลยดีกว่าจะได้อันนี้
เดี๋ยวต้องต้องไปนิดนึง
อ่าอันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวผมไปทำของผมนี่ของลุงทำของลุง เจาะเหลี่ยมจะเจาะยากนะครับ เราวัดนะครับ แล้วก็สว่านเจาะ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 นะครับ ย่อยเสร็จแล้วก็ อ่าหักออกนะครับ พอหักออกเราก็ต้องหาตะไบมาถูนะครับ นี่นะครับ โอเคครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตทำเสร็จเลยนะครับตัวนี้ ก็เสร็จแล้วก็จะเป็นอย่างนี้นะครับนี่นะครับ เหมือนจะเอียงนิดนึงนะครับ มาเจาะทีหลังนะครับ ไม่ค่อยโขดไม่ค่อยเรียบร้อยเท่าไหร่ ส่วนฟิวผมใส่ตรงนี้นะ เอาข้างหน้าเลยนะครับ เหมือนกันนะครับ อันนี้ก็เหมือนกัน ฟิวใส่ข้างบนเลย ก็โอเคครับ เดี๋ยว เดี๋ยววายสายไฟ ไฟชุดใหญ่เลยนะครับ หม้อแปลงลูกนี้ผม อ่า แกะเอามาจากเครื่องที่ลุงให้มานะครับ เป็นแอมต่างประเทศนะครับ แต่ว่าผมไม่รู้ว่าชุดไฟเนี่ยมันเป็นชุดไฟหลักตัวไหนนะครับ อ่า เดี๋ยวของลุงเนี่ยไม่ต้องไม่ต้องทดสอบนะ เดี๋ยว เดี๋ยวผมขอทดสอบอ่าเอา dummy load มามาวัดดูชุดนี้ครับ ไม่รู้ว่าจะเป็นไฟชุดหลักหรือเปล่านะครับ เพราะว่ามันมีไฟหลายชุดนะ อันนี้ผมหักขาออกนะ ตอนแรกมีขามาเหมือนกัน ถ้าเกิดว่าไฟตัวเนี้ยมันมีไม่ถึงแอมหรือว่ามีแค่แอมเดียว ผมก็จะได้เปลี่ยนหม้อแปลงลูกใหม่นะครับ เดี๋ยวผมขอ test กำลังนิดนึงนะครับ เพื่อให้ความมั่นใจว่าเราเราจะใช้ไฟชุดนี้เป็นไฟชุดใหญ่ไง เดี๋ยวถ้าเกิดไปไป test เสร็จปุ๊บแล้วกำลังมันไม่พอ มันเป็นแค่ไฟชุดเล็กอ่ะ มันจะเอามาขับอ่าตัวนี้มันจะออกมันจะออกไม่แรงนะครับ มันอาจจะดังนิดเดียวนะครับ เดี๋ยวโอเคเดี๋ยวผมขอ test นิดนึงนะครับ ก็นี่นะครับ เดี๋ยวผมเข้ากับ dummy load สี่โอห์มนะครับ อันนี้อ่าไฟกาวอยู่ตรงกลางครับ แล้วก็ไฟริมนี้ อันนี้เป็นไฟอ่า เอ ซี เอ ซี นะครับ อันนี้อันนี้เป็นกาว อ่า เดี๋ยวเส้นนี้ก็ได้จะได้จะได้เห็นมุมมุมกว้างนะครับ อ่า จะได้เห็น dummy load ด้วย ขอได้สักสี่ห้าแอมป์นะครับ เฟสเดียวนะครับ เพราะว่าหม้อแปลงประมาณนี้น่าอยู่ประมาณนี้ปึ๊บ สี่จุดห้า แอมป์นะครับ สี่จุดห้า แอมป์อ่า ถ้าจำไม่ผิดลูกนี้น่าจะ ยี่สิบ ยี่สิบสองโวลต์หรือเปล่า อ่า นี่เราวัดเฟสเดียวแล้วนะครับ เดี๋ยวเราวัดข้ามเฟสนะครับ อ่า นี่ครับผมเอาพันเลยนะครับ วัดข้ามเฟสเราไม่วัดกลางนะครับ ไฟน่าจะคูณสองหรือเปล่านะครับเดี๋ยวผมลองดูนะครับเมื่อกี้นี้ได้สี่ สี่จุดห้านะประมาณ สี่จุดห้า ปึ๊บ อ่าคูณสองนะครับ แปดจุดสี่ กว่าๆนะครับ ก็โอเคครับ เพื่อความมั่นใจครับอันนี้ก็เป็นไฟชุดหลักได้นะครับ ก็ใส่ซีคอมสวิตช์นะครับนี่นะครับ ใส่ใส่ขาที่ที่โดดหากันนะครับนี่นะครับ เนี่ย อ่าขาที่เขาสัมผัสหากันนะครับ สองสองข้างนะครับ ก็ หนึ่งศูนย์ หนึ่งศูนย์สี่ เจ หกร้อยสามสิบโวลต์นะครับเบอร์นะครับ นี่นะครับ อ่ามีแบบ ตัวเล็กก็มีนะครับ แล้วแต่ชอบนะครับ ผมสั่งมาผมก็ไม่รู้ครับว่าเป็นแบบตัวเล็กตัวใหญ่ อ่านี่นะครับ ครับเดี๋ยวผมขออนุญาตต่อคอมเลยนะครับอันนี้ต่อคอมเพื่อว่าไม่ให้สวิตช์อาร์คนะเดี๋ยวเราจะทำเหมือนแอมตัวใหญ่เลย ก็เสร็จแล้วก็จะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเข้าขาล่างออกขาบนนะครับ ส่วนสายไฟที่จะเอามาทำเป็นปลั๊กนะครับอันนี้ผมตัดเอามาจากคอมนะครับคอม อ่าพอดีคนที่ออฟฟิศเขาให้คอมเก่ามานะครับผมก็เลยตัดเอาสายมาใช้ครับแต่ว่าตัวคอมเสียไปตั้งนานละอันนี้เดี๋ยวผมจะให้ลุงนะ อ่าส่วนสายไฟอันนี้ผมให้ลุงไปหามาลุงเขามีเยอะแยะเลยก็เดี๋ยวผมใช้ปลั๊กตัวนี้นะทำเป็นเป็นเครื่องของผม แล้วก็สายไฟที่เหลือเนี่ยเดี๋ยวเอามาวายข้างในกันเลยนะครับเราจะไม่ใช้สายไฟใหม่นะเราจะใช้สายไฟเก่าหมดเลย นี่ครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตเอาทำความสะอาดนี่นะครับเอาผ้าชุบน้ำเช็ดก่อนนะครับ ก็สายจากข้างหลังนะครับเดี๋ยวแปะกาวนะครับแล้วก็วิ่งเข้ามานี่นะครับ นี่ครับมามาเข้าฟิวแค่แค่เส้นเดียวนะ อีกเส้นหนึ่งไม่ได้ตัดนะครับนี่ครับ เดี๋ยวเอาเข้าหดหุ้มแล้วก็ตัวนี้เดี๋ยวโค้งเข้าสวิตช์นะครับโค้งเข้าสวิตช์ แล้วก็จากสวิตช์นี่เข้าหม้อแปลงนะครับแล้วก็ ของลุงนะครับของลุงใช้สายของคอมพิวเตอร์นะ นะครับจะมีสามขั้วอันนี้เป็นกาวนะ กาวก็จะเป็นอ่าสีเขียวเหลืองนะครับ เนี่ยไม่ต้องวัดแล้วครับอันนี้สีเขียวเหลืองแน่นอน เพราะว่าอ่าตามตามหลักสีโค้ดสีจะเป็นอย่างนั้นนะครับเดี๋ยวผมตัดออกนะครับแล้วก็เอาของลุงจำนะครับโอเคไปนะครับอันนี้ผมแปะกาวนะครับเพราะว่าสายมันแข็งครับ ถ้าไม่แปะแล้วมันจะดีดออกมาน่าเกลียดครับนี่ครับแปะแล้วก็หม้อแปลงนี่ยึดแล้วนะครับนี่นะครับ หม้อแปลงยึดแล้ว ยึดแบบอ่าแท่นแท่นเหล็กนั่นแหละครับ อ่านี่นะครับเนี่ย นี่นะครับอันนี้เป็นของหม้อแปลงนะครับ นี่เนี่ยที่ใส่แหวน ส่วน ที่ลองนะครับ ผมใช้ของพัดลมนะแกะมาจากพัดลมนะครับมีพัดลมเก่า ขาขาลองอ่ะเป็นยางนะครับยางกับน็อต อ่า อันนี้เป็น เป็นที่เจาะ เจาะแล้วก็ทำใหม่นะครับอ่าอะไรนะ ชุด อ๋อ เป็นหม้อแปลงลูกเล็กนะครับ เดี๋ยวใส่นี้ครับ ยังไม่ได้ใส่ลูกเล็ก ก็โอเคครับอันนี้ให้ดูข้างล่างเฉยๆครับว่า ประมาณนี้ จากไฟปลั๊กนะครับมานี่นะครับ มาเข้าผ่านเฟลนะผ่านเฟล อันนี้ยังไม่ได้ลนนะ ผ่านเฟลแล้วก็ พอออกจากเฟลแล้วก็ไปเข้าข้างล่างนะครับ เข้าข้างล่างแล้วก็ผ่านสวิตช์แล้วออกขาขาบนนะครับ นี่ L นี่ N นะครับ แล้วก็เป็น เป็นไฟ อ่าหม้อแปลงนี้สองลูกนะต้องต่อสายไฟให้ครบนะครับอันนี้อันนี้ที่รื้อมาเฟสเนี่ยผมผมขอดกันไว้นะผมก็เลยไม่ได้ ไม่ได้อ่าไอ้นี่นะครับแบบมันตรงเฟสอยู่แล้วผมก็เลยใส่ให้ตรงเฟสก่อนนะครับเนี่ยครับแต่เดี๋ยวได้ได้ไม่ได้มาต่อข้างนอกนะครับเดี๋ยว อยากให้ดูตรงนี้ก่อนส่วนแท่นนี้ แท่นนี้ก็นี่นะครับมาจากปลั๊กนะครับ วิ่งมานี่นะครับ ก็มาเข้าฟิวส์นะครับ มาเข้าฟิวส์แล้วก็มาเข้าข้างล่างแล้วก็ออกขาบนนะครับแล้วก็ตีมาแล้วก็มาเข้านี่นะครับ นี่ครับนี่ยังไม่ได้ลนนะเดี๋ยวลอยไว้เฉย นะครับเดี๋ยวต่ออันนี้ลง อ่า บิดไฟชุดใหญ่นะครับ ก็ตอนแรกผมว่าจะใช้สายไฟอย่างนี้วายนะครับแต่ แต่ผมมาดูสายไฟเศษๆที่ผมตัดออกมาจากหม้อปงหม้อแปลงอะไรที่แบบยาวๆนี่นะครับอย่างนี้นะครับเดี๋ยวผมเนี่ยครับมีเศษเหลือเยอะแยะครับเดี๋ยวผมจะมาเอาตรงนี้วายแทนนะครับเพราะว่าเก็บไว้ก็ไม่มีประโยชน์ครับตรงนี้ แล้วก็อย่างหนึ่งเส้นเส้นเขาใหญ่กว่าตัวนี้ด้วยนะครับ อันนี้เป็นเบอร์ ศูนย์จุดห้า ครับอันนี้จะเป็น เบอร์หนึ่งบ้างเบอร์ ศูนย์จุดเจ็ด บ้างก็จะใหญ่กว่าหน่อยนึงนะครับเดี๋ยวผมเอาตัวนี้ดีกว่าครับเศษเศษเยอะมากเลยไฟ เอ ซี นะครับออกจากนี่นะครับอ่า เอ ซี เอ ซี กาว เอ ซี นะครับก็จะเข้าฝั่งนี้นะครับ แต่ยังไม่ได้ต่อนะนี่ผมจะหงายให้ดูก่อน นะครับก็จะมาเข้าใต้นี้นะครับที่ที่ทำไว้นะครับ นี่นะครับ ก็จะมาเข้าฝั่ง เอ ซี เอ ซี ฝั่งนี้นะ แล้วก็จะมาบิด มาบิดออกฝั่งนี้นะครับเป็นบวกนะครับ เป็นบวกฝั่งนี้เป็นลบอันนี้อ่าแผ่นที่ ไปเขย่ามานะครับมันบางครับก็เลยไล่ตะกั่วนะครับแต่ว่าไม่เอาเต็มแผ่นนะครับเพราะว่าเดี๋ยวมันจะเปลืองนะครับเพราะว่ามันไม่ได้ใช้กระแสเยอะแต่ก็ดีกว่าไม่ได้ไล่นะครับนิดนึงนะครับ ว่าผมทำมันหนาด้วยครับถ้าไล่เต็มนี่ก็เปลืองเปลืองตะกั่วนะครับก็เลยไล่แค่นี้ อ่าเดี๋ยว ค่อยอ่าต่อตัวนี้นะครับเข้านี่ครับแล้วก็เอาไฟก็มาบิดนี่ส่วนตัวนี้นะครับ อ่าสีนี่เป็นบวกนะเดี๋ยวค่อยมาต่อเข้าบอร์ดไดนะครับ อ่าฝั่งนี้ก็เดี๋ยวโค้งเข้าใต้นี้นะครับ บอร์ดไดก็บวก ลบกาวนะครับ อ่าตัวนี้นะครับ อ่าส่วน เครื่องนี้นะครับ เครื่องนี้ก็เหมือนกันนะครับ อันนี้ผมใช้สายไฟของเขานะ ก็หม้อแปลงลูกนี้มันมีไฟสองเฟสเหมือนกันนะ เพียงแต่ว่าต้องเอากาวมารวมกันนะครับ เพราะว่ากาวมันอยู่กันคนละอัน นี่ครับ คล้ายๆหม้อแปลงซีคอนะครับ นี่ครับหม้อแปลงซีคอเขาก็จะแยกกาวอย่างนี้เหมือนกัน เราต้องมารวมกันนะครับ ก็เอามาเข้าใต้นี้นะครับ นี่ครับ เอ ซี เอ ซี แล้วก็กาวนะครับ กาวก็วิ่งทะลุเลยครับ อันนี้ไม่มีอะไรนะครับ ผม ผมเอาสายไฟขนานช่วยแผ่นปริ้นนะครับ เพราะว่าแผ่นปริ้นตรงนี้มันบางเล็กนะครับ กลัวมันร้อนนะครับ เลยช่วยนิดนึง แต่บวกกับลบนี่ไม่ต้องช่วยเพราะว่าแผ่นใหญ่อยู่แล้ว อ่า แล้วก็พอมาใส่ตรงนี้ปุ๊บ อ่า ตรงนี้ผมผมต่อไปนะ เพราะผมยังไม่ได้ตัด เพราะว่าผมยังไม่รู้ความยาวของแต่ละบอร์ดแค่ไหนครับ เดี๋ยวก็จะมาตัด อ่า บวกสีแดงนะครับ แล้วก็กาวสีเขียว แล้วก็เอาสีเหลืองอย่างเดียวนะครับ ก็เดี๋ยวค่อยมาตัด ส่วนสายไฟที่จะเอาจาก ที อาร์ มาเข้าบอร์ดนะครับ อ่า ผมมีสายไฟเก่าๆเส้นมันใหญ่นะครับ อย่างนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะเอาเศษๆมานะ เอามาต่อนี่นะครับ มาต่อแล้วก็วิ่งเข้าหานี่นะครับ เส้นมันใหญ่ ก็อาจจะได้กระแสที่ว่าเหลือก็ตอนแรกว่าจะเอาสายไฟเศษที่เหลือนะครับ แต่ว่ามันใหญ่นะครับ ก็เลยโหลดมาเป็นเส้นเล็กนะครับ แต่ว่ามันบัดกรีจะบัดกรีข้างล่างก็ไม่สวยครับ ก็เลยต้องเอาสายไฟแบบอย่างนี้นะครับ เอามาเสียบข้างบนนะครับ อย่างนี้นะครับ อ่า พอเสียบเสร็จก็จะเป็นอย่างนี้ อ่า นี่นะครับ อันนี้ก็จะดูสวยงามกว่า เดี๋ยวเอา cable tie รัดแล้วสวยเลย หรือไม่ต้องรัดก็สวยนะครับ ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตวายสายทั้งสองเครื่องเลยนะ อ่า เพราะว่าตรงนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าเราเอา ที อาร์ มาใส่เนี่ย เดี๋ยวนะ อ่า ที อาร์ ที อาร์ เขาก็จะหันหันหลังไปด้านนี้อยู่แล้วใช่ไหมครับ เพราะว่าเขาออกแบบมาให้แปะแปะกับซิงค์ครับ เพราะว่าเกิดเรามาคว่ำอย่างนี้มันก็จะตรงตรงขาอยู่แล้วนะครับ เพราะว่าไม่ได้ไม่ได้กลับขาแบบนี้นะครับ ต้องสังเกตดูนะครับ ถ้าเกิดว่าเป็นเป็นบอร์ดแบบนี้ครับ เขาจะให้ใส่ ที อาร์ แล้วเอาด้านไอ้ด้านเนี้ยออกด้านนอกนะครับ เพราะว่าเขาเขาออกแบบมาให้เอาตัวนี้ไปแนบกับซิงค์เลยนะครับ ให้แนบกับซิงค์เลย ก็โอเคครับ เดี๋ยวผมขอวายสายไฟตรงนี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวจะมาเดินสายไฟตรงนี้ให้ดูนะครับ ตรงบวกลบกาวนะครับ มีการเปลี่ยนแผนนิดหน่อยนะครับ เมื่อกี้นี้ใส่สายตัวนี้เสร็จนะครับ แล้วก็เป็นสายสายไฟธรรมดานะครับ เป็นสายไฟแบบนี้ธรรมดาแล้วมันไม่มีโค้ดสีบอกผมก็เลยเอามาใส่ อ่าเอาท่อหดนะเอามาใส่ให้เป็นโค้ดสีครับ อ่าขา B นะครับ ใช้เป็นสีเขียวนะครับ ขา B ส่วนสีแดงเนี่ยคือ bias bias ฝั่ง เอ็น พี เอ็น นะครับ เป็นบวกนะครับ แล้วก็ขยายออกขาบวกนะครับ ผมจะใส่เป็นสีแดงนะครับ ส่วน bias ขา พี เอ็น พี นะครับ เป็นไฟลบนะครับ ผมก็เอาสายสีดำมาให้เป็นโค้ดนะครับ ก็เลยจะให้ให้ดูสวยงามขึ้นมาอีกหน่อยนะครับ แล้วก็ของลุงนะครับ อ่า ที อาร์ เขาซ่อนอยู่ตรงนี้นะ แต่ว่าเดี๋ยว เดี๋ยวผมจะย้าย ที อาร์ ขึ้นมาข้างบนนะครับ เพราะว่าอ่าอยากให้โชว์ ที อาร์ เหมือนกันนะครับ เดี๋ยวผมใช้ อ่านี่ครับอย่างที่เคยเจาะครับแต่ว่าผมไม่มีอ่าตัวตาร์ฟนะผมจะใช้ตัว ตัวน็อตเข้าปั่นลงมาเลยครับเดี๋ยว อ่าผมยังไม่ได้สั่งตัวตับนะครับเดี๋ยวอันนี้ใช้เจาะแบบธรรมดาไปก่อน ก็เดี๋ยวจะทำแบบอันนู้นครับจะโยงขึ้นมานะครับ โยงขึ้นมาให้ดูเป็นสวยงามให้เป็นโค้ดสีเหมือนกันครับเอาเอาท่อหดใส่เหมือนกัน ก็โอเคครับเดี๋ยวผมขออนุญาตเจาะแล้วก็ใส่แล้วก็วายสายเสร็จเลยนะครับ สายไฟจากหม้อแปลงนะครับอันนี้ยังยังไม่ได้ ลนนะ นี่ครับก็มาเข้า เอ ซี นะครับ มาเข้า เอ ซี ฝั่งก่อนที่จะเข้าไดโอดบิดขากลางสองขานะครับแล้วก็บิดไฟ ออกสองขานี่นะครับแล้วมาเข้าขั้วลบนี่นะครับ มาเข้าขั้วบวกแล้วก็ตรงกลางนี่จะเป็นกาวนะครับ อ่าตรงกลางนี่จะเป็นกาวกลางนี่คือสายสี สีเขียวนะบวกเป็นน้ำตาล ลบเป็นเขียวเหลือง นี่นะครับแล้วก็มาเข้าบอร์ดไดนะครับบอร์ดได อ่าบอร์ดไดที่เขาเขียนว่าบวกเนี่ยครับจะอยู่ฝั่งนี้นะครับเดี๋ยวนะ เนี่ยเขาจะเขียนบวกนะครับเนี่ยบวกแล้วก็ฝั่งนี้เขียนลบนะครับตรงตรงที่มันเป็นขายื่นขึ้นมาครับแต่ว่าผมไม่บัดกรีข้างล่างนะครับนี่ครับ บัดกรีข้างล่าง อ่าทำเหมือนกันทั้งสองบอร์ดแล้วก็ บอร์ดนี้ก็เหมือนกัน ส่วนอันนี้ก็ขาก็ออกมา ที อาร์ นะครับที่ว่าเขาเขามีตำแหน่งบอกให้นะครับ ส่วนอ่าสายไฟ ที่จะมาสั่งเสียงเข้านะครับ Input นะครับตอนแรกผมยัดเข้าไปข้างล่างไงแล้วกลัวสายไฟตัวนี้มันไปชนกับตัวนี้ก็จะมีสัญญาณรบกวนผมก็เลยโค้งขึ้นข้างบนนะครับโค้งขึ้นข้างบนก็จะประมาณนี้ครับก็ยังเหลือ สายไฟ ฝั่ง เอส พี เค นะครับนี่ครับอยู่ตรงกลางนะครับ เอส พี เค เดี๋ยวนะนะครับเนี่ย เอส พี เค เนี่ยเดี๋ยวผมจะโยกออกนะครับเนี่ยสองอันนะครับฝั่งซ้ายกับฝั่งขวาครับก็โยงเข้ามาหาป้องกันลำโพงนะครับ ป้องกันลำโพงก่อนก่อนที่จะไปเข้าแท็บลำโพงนะครับแต่ว่าไฟชุดเล็ก ไฟชุดเล็กอ่ายังยังไม่ได้ใส่เดี๋ยวเดี๋ยวให้ดูแค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวจะงงนะครับเดี๋ยวเอาเป็นอย่างๆไปส่วนแท่นนี้นะครับ แท่นนี้ก็เหมือนกันนะครับ ก็ไฟชุดใหญ่นะครับก็บวกก็มาเข้าฝั่งฝั่งบวกนี่นะครับนี่นะครับแต่ว่าผมบัดเกอยู่ข้างล่างนะบัดเกตรงขานี่แหละ แล้วก็ กาวครับกาวสีเขียวครับกาวก็จะมาเข้ากาวนะครับเนี่ยจุดนี้นะครับ จุดนี้อันนี้เป็นเป็นกาวของเสียงเข้าแต่ว่าผมผมบัดเกข้างล่างละ อ่านี่ครับเนี่ยตัวนี้ นะยกขึ้นมาไม่ได้เลยเดี๋ยวดูอันนี้แล้วกัน อ่าเหมือนกันครับโยงเข้ามาหาอันนี้เหมือนกันนะครับอันนี้นะครับนี่นะครับลบเอ่อกาวบวกก็ นี่ก็แบ่งไปหาบอร์ดนี้แล้วก็อันนี้ก็แบ่งมาหาบอร์ดนี้นะครับ เหมือนกันนะครับ เนี่ยนะให้ดูสาย อ่าเนี่ยครับสายสัญญาณนะครับเนี่ยเนี่ยอยู่ข้างล่างนี่ครับ เนี่ยบวกกับลบที่สั่งมาจาก volume นะเนี่ยผมก็มาเข้าข้างล่าง ก็ยังเหลือ เอส พี เค เหมือนกันนะครับนะ อ่า เอส พี เค เหมือนกันส่วน ส่วนนี้ผมยังไม่ได้ลนนะผมหุ้มไว้เฉยส่วนนี้เป็นขา B นะครับ ขา B นะครับ อ่าตัวนี้เขาสั่งมาแล้วแต่ว่า ไฟเข้าไฟลบเข้าขา ขา E แล้วก็มาออกขา C นะครับบอร์ดตัวนี้ แล้วผมเอา อาร์ ศูนย์จุดยี่สิบสอง โอห์มนะครับ balance เสียงขาออกนะครับนี่ครับทุกตัวเลย เพราะว่าตัวนี้เขาเขาไม่มีเหมือนตัวนั้นครับตัวนั้นเขาจะมี อ่าเขาจะมีติดที่บอร์ด อ่านี่นะครับเขาจะมีติดที่บอร์ด ก็ตัวนี้ก็ balance เสียงขาออกนะครับเนี่ยพอพอไฟเข้าไปแล้วก็ขยายเสียงครับแล้วก็ออกมาแล้วก็ออกมาปุ๊บสัญญาณก็จะมารวมตรง เอส พี เค นะครับตัวนี้มันเป็นสัญญาณตัวเดียวกันนะครับถ้าถ้าหงายบอร์ดดูนะ เนี่ยไอไอสองตัวเนี้ยไอตัวนี้กับตัวเนี้ยมันก็จะมารวมเป็น เอส พี เค นะครับเหมือนกันทั้งสองบอร์ด ก็ยังเหลือที่ว่าเข้ามาป้องกันลำโพงครับเดี๋ยวว่า ชุดนี้เขาเขามีไฟชุดเล็กอยู่แล้วนะครับ นี่ครับต่อไฟชุดเล็กนะครับนี่นะครับก็จะมี บวกลบกาวนะครับแล้วก็เอามาบิดนะครับ อ่านี่นะครับ มาเข้าฝั่งฝั่ง เอ ซี ฝั่งนี้นะที่ที่ทำไว้นะครับนี่ครับก็จะสลับไดโอดนี่ครับแล้วก็มาแปลง แต่ว่ามีปัญหาตัวนี้นะครับตอนที่ที่ผมทำไว้คิดว่าจะแปลงไฟให้เป็นไฟสิบสองนิ่งๆครับเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังเดี๋ยวดูนี่ก่อน ก็ตัวนี้นะตัวนี้เอาไฟ เอ ซี เลยนะเนี่ยจากจากหม้อแปลงเลยนะไม่ได้ไม่ได้ผ่านไม่ได้ผ่านไดโอดบิดนะ เนี่ยแล้วเข้าไปที่ป้องกันลำโพงเลยนะ ป้องกันลำโพงเลยอ่าเดี๋ยวผมจะเปิดนะ เปิด อ่าติดแล้วนะครับ อ่าเนี่ย ไฟหน้าแท่นนะ อ่าไฟ สิบสองโวลต์อ่ะก็เอาเอาจากตัวที่บิดบิดพัดลมได้เลย นี่นะผมเปิดนะ อ่า ตัวอย่างนี้นะครับ นี่ครับบิดบิดพัดลมเนี่ยตอนแรกผมนึกว่ามันบิดแล้วมันจะได้ประมาณสิบหก สิบเจ็ดแต่จริงๆแล้ววัดดูมันเหลือมันเหลือแค่สิบสองเองนะครับส่วนตัวนี้ก็โยกออกไปหาพัดลมนะครับนี่ครับพัดลม นี่นะพัดลม ก็จะประมาณนี้ชุดเล็กก็ไม่มีอะไรนะครับอันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวตัวนี้จะแก้ใหม่นะครับจะแก้เป็นเป็นบิดไฟธรรมดาที่เคยทำครับเป็นสองฝั่งเลยครับเดี๋ยวตัวนี้จะจะปลดออกนะครับแต่เดี๋ยวตัวนี้ผมจะทำให้ดูแบบให้ให้ก่อนเพราะตัวนี้ยังไม่ได้ใช้ครับว่าตรงนี้จะเอามาแค่แค่ขับตัวนี้แต่ว่าเดี๋ยวจะทำเป็นแอมใบขึ้นมาก่อนไง อ่าเดี๋ยวปิดกัน อ่า แล้วก็ตัวนี้ ผมเสียบผ่านหลอดโหลดอยู่นะ อ่าเดี๋ยวนะ อ่าอันนี้อันนี้ปลั๊กอันนี้ของเครื่องนี้นะครับ คือจริงๆอะผมผมก็ลองหลอดโหลดก่อนนะครับจริงๆผมทำผมทำผิดพลาดเหมือนกันนะครับ แต่ว่าอ่าเสียบให้มันนั่นก่อน เปิดแป๊บนึงปึ๊บ อ่านี่นะครับ อ่า นี่ครับป้องกันลำโพงนี่ปิดนะ นี่เปิด เพิ่มนี่ครับดับไปนี่ครับพัดลมเนี่ยนะ นี่นะครับก็เหมือนกันครับเหมือนชุดเมื่อกี้นี้ แต่อันนี้เป็นเป็นไฟย่อยไง เป็นไฟย่อยแล้วก็แยกไฟจากนี่มาแล้วก็เข้ามาหาเฉยๆก็เดี๋ยวอ่าเดี๋ยวผมจะวัดให้ดูนะแป๊บนึง ของ ของฝั่งฝั่งนี้นะครับเป็นเป็นบิดพัดลมธรรมดานะครับเนี่ยไอสองสองสองตัวเนี้ยไดไดโอดกับอ่า capacitor เนี่ย ส่วนฝั่งนี้จะจะบิดให้เป็นสิบสองโวลต์นิ่งๆครับแต่ว่า อ่าผมคำนวณพลาดไปนะครับเนี่ยนะครับ อ่าอันนี้มันเปิดแล้วนะ ปึ๊บ อ่าดับแล้ว นี่นะครับ อ่าอันนี้ผมผมผมต่อมาเป็นไฟหน้าแท่นกับอ่าพัดลมนะ ตอนที่ที่บิดแล้ววัดโวลต์ลอยกันนะมันได้ประมาณสิบเจ็ดนะครับพอเรามาวัดตอนที่ใช้งานนะครับเห็นไหมครับมีแค่ สิบสองจุดสอง นะครับ ถ้าเกิดว่าผมถอด ผมถอดไฟหน้าหน้าแท่นออกเนี่ยจะขึ้นมาเป็น สิบสอง สิบสองจุดหก นะครับแต่ว่ามันเป็นไฟสองเฟสไงแต่ฝั่งเนี้ยที่ผมแบ่งมาเฟสนึงที่ที่บิดเสร็จอะ เนี่ยพอมาวัดดูอะ มีไฟอยู่ห้าโวลต์นะครับมันใช้ไม่ได้เลยนะครับต่อไฟหน้าแท่นก็ไม่ติดเดี๋ยวต้องได้อ่าตัดตรงนี้ออกนะครับแล้วก็ไปต่อแบบฝั่งนี้เหมือนกันนะครับก็สรุปแล้วฝั่งนี้คือไม่ต้องใช้คือใช้ได้คือแรงดันไฟต้องมากกว่าสิบสองโวลต์นะครับต้องให้เป็น อ่าสิบแปดโวลต์ถึงสามสิบโวลต์ครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะทำเป็นเป็นเป็นคลิปแยกย่อยอีกทีนึงนะครับเพราะว่าตอนตอนตอนที่ผมทำไม่มีอะไรโหลดไง พอพอมีโหลดแล้วก็นี่ส่วน อ่า ป้องกันลำโพงก็ใช้ไฟ เอ ซี ตรงเลยนะเพราะว่าเขาเขียน เอ ซี นะครับ เอ ซี ก็ใช้ตรงเลยนะครับ ก็เดี๋ยวคลิปนี้อาจจะเกินยี่สิบนาทีนะครับเพราะว่าผมจะอธิบายนิดนึงก็ไม่มีอะไรครับเดี๋ยวต่ออ่า ชุด เอส พี เค เข้าป้องกันลำโพงแล้วก็ผ่านฟิวส์ตรงนี้นะครับเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะมีฟิวส์นะโอเค คืออ่าถ้าถ้าเป็นกล่องของบ้านหม้อนะครับเขาเขาจะมีฟิวส์ตรงนี้ใช่ไหมครับฟิวส์คู่กับอ่าปลั๊กสองร้อยยี่สิบโวลต์นะครับเพราะว่ามาตัดตัวนี้ครับแต่ว่าของเราไม่มีนะครับนี่นะครับผมผมซื้อตัวนี้มานะครับอ่าซื้อมาตั้งนานแล้วล่ะแต่ว่าไม่ได้ใช้นะครับเดี๋ยวผมจะเอาฟิวส์ตัวนี้นะ ฟิวส์ตรงเนี้ย ต่อเข้าฝั่งบวกนะครับแล้วก็เอามาเข้าฝั่ง ฝั่งป้องกันลำโพงนะครับเพราะว่าให้ให้ตัดให้ตัดฟิวส์ขาดนะครับเพราะทำให้เหมือนมีฟิวส์ครับแต่ว่านี่เป็นฟิวส์แบบคล้ายๆของรถยนต์ครับสายห้าแอมป์ก็พอ ก็เดี๋ยวจะใช้ทั้งสองอันเลยนะครับเพราะว่าแบบเหมือนกันเพราะว่าเราไม่ได้เจาะใส่ฟิวส์นะครับ ก็ฝั่งนี้ต่อเสียงเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับนี่นะครับ อ่า ก็ ผมต่ออ่าเพลงเข้าแล้วนะผมเปิดเพลงนะเมื่อกี้นี้ผมทดลองไปนิดนึงแล้วนี่นะครับนี่สัญญาณเข้าตรงนี้นะแล้วก็เอา channel นี้ก่อน channel ขวากันนะครับ channel R แล้วก็ลองเปิดนะครับ คือที่ผมลองเปิดอ่ะ volume ตัวนี้มันเสียนะครับนี่ครับ นี่ครับ บางทีมันก็ดังเองครับข้างนี้ อ้าว เงียบไป
สาวสาวหลังรถว่าไงจ๊ะ
เนี่ยบางทีปิดแล้วก็ดังครับ แต่อ่า อี พี นี้ผมจะให้เอาแค่มีเสียงก่อนนะครับนี่ปิดแล้วยังดังอยู่เลยนะครับ นี่ครับ เนี่ยเสียง อ่า อี พี นี้ผมแค่เอาให้เสียงดังก่อนนะ อ่าแต่ว่า channel นี้มันยังใช้ได้ อ่าเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมจะย้ายนะครับ เดี๋ยวจะย้ายมาฝั่งนี้นะ อ่าย้ายมาฝั่งนี้แล้วนะครับเดี๋ยว เปลี่ยนเป็นเพลงนี้นะ เรามามามาฝั่งนี้นะครับ ก็โอเคเดี๋ยว อี พี นี้เอาแค่ฟังเสียงนิดนึงนะครับเดี๋ยว อี พี หน้าเดี๋ยวเข้าไปไป วี เอส กับอ่าแท่นนี้นะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวแท่นนี้ผมจะลองให้ดูนะแต่ผมยังต่อมาเสร็จเดี๋ยวขอขออนุญาตต่อแป๊บนึงนะครับมีการผิดพลาดนะครับเดี๋ยว อ่า อี พี หน้าผมจะเอาไป วี เอส กันนะแต่ว่า อี พี นี้เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะบอกก่อนนะครับว่าเวลาต่อเสร็จนะครับให้เอาหลอดโหลดต่อนะครับอย่างในกรณีของผมเนี่ยผมก็ต่อสลับอ่า เอ็น พี เอ็น กับ พี เอ็น พี สลับขากันไว้นะครับแล้วก็อ่า สวิตช์เสียนะครับผมเลยลงคลิปช้านะครับ นี่นะครับผมก็หาอยู่ตั้งนานว่ามีอะไรเสียนะครับนึกว่าอันนี้ผมก็ปลดออกหมดทุกอย่างแล้วก็มาไล่ใหม่ไอ้ตัวนี้เสียนะครับ ผมก็เลยเอาตัวตัวของของแท่นนู้นนะครับเอามาเอามาใส่ไปก่อน อันนี้เสียแล้วก็ แท่นนี้นะครับแท่นนี้ก็มีปัญหาอยู่นะครับเดี๋ยวว่าเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะแก้ทีหลังนะครับแท่นนี้ผมก็นึกว่าอ่าตัวนี้เสียนะครับที่อาตัวบนนี้เสียผมก็เลยถอดออกลองสลับดู นี่นะครับ มันจะร้อนอยู่ไดเดียวนะครับเนี่ย ไดอื่นเขาสามสิบกว่าๆเนี่ยสามสามสามสี่ อ่า นี่ครับไดนี้จะร้อนขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวต้องตามแก้ก่อน ก็ อี พี นี้คลิปยาวเกินนะครับเกินกำหนดที่ผมกำหนดไว้เดี๋ยว อ่า อี พี หน้าผมจะทำให้เรียบร้อยแล้วก็เอาไป วี เอส กันตรงหน้าบ้านนะครับแล้วลองเสียงระยะไกลครับเดี๋ยวจะลองกับตู้สิบสองนิ้วนะ เอาไปไปลองกันว่าบอร์ดเจ็ดสี่หนึ่งกับ อ่าวงจรบอร์ดรัสเซียเนี่ยครับดังพอสูสีกันไหมนะครับ ก็ อี พี นี้ก็มีเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับขอบคุณมากครับที่อุตส่าห์รับชมมาจนจบ